สวัสดีครับ อยู่กับช่อง เคที รถไถซิ่งครับ ที่ <laughs> ทุกท่านเห็นอยู่นี้ก็คือเจ้า L50 L4508 DI Special นะครับ ตัวเป็นตัวก่อน L47 นะครับ L4508 DI Special นะครับ ตัวนี้ ผมซื้อมานะครับ ซื้อมือสองมา รถนี่5,000 กว่าชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ไมล์ เดิมนะครับ ยังทำงานปกตินะครับ ว่าเจ้าของรถนี่ดูแลดีมากนะครับ วันนี้ปัญหาของมันก็คือ ซื้อมาแล้ว เกจน้ำมันไม่ขึ้นนะครับ เกจน้ำมันไม่ขึ้น แต่ว่า ความร้อนขึ้นนะครับ เช็คฟิวส์นะครับ ฟิวส์ก็จะเป็นกล่องควบคุมนะครับ แต่ละตัวมันก็จะ บอกไว้นะครับว่าอะไรนะครับ ส่วนมากฟิวส์หนึ่งตัวก็จะควบคุมไฟหน้าจอนะครับ แผงหน้าจอ เข็มไมล์ความร้อนนะครับ ไม่ใช่เข็มไมล์นะครับ เป็นความร้อนกับน้ำมันนะครับ แล้วก็ไฟ เตือนต่างๆนะครับ เช็คฟิวส์แล้ว ฟิวส์ไม่ขาดนะครับ ไม่ขึ้นแค่เกจน้ำมัน ทีนี้ผมมาดู เปิดดูรังหนูครับ แล้วก็ เศษฝุ่นนี่เยอะมากนะครับ เศษฝุ่นนี่เยอะมากเลย นะครับ ตรงนี้จะเป็นรังหนูเลยนะครับ เช็คง่ายๆก็คือถอดครับ ผมถอดตัวนี้ออกมา ปรากฏว่าสายไฟหลุดนะครับ สายอยู่ข้างในนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้บัตจีนะครับ บัตจีเสร็จแล้ว หัวแหลงนี่เอง ทำเองนะครับ ถอดง่ายๆครับL4508 นี่ ถอดง่ายทุกรุ่นนะครับ ฝาครอบเขานะครับ ไม่เหมือนพวก 47 นะครับ จะได้ถอดพวงมาลัย นะครับ ก็มาต่อเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ <laughs> เพราะว่าทำคนเดียวอ่ะ เรามาเช็คดูครับว่าพอต่อสายแล้วปุ๊บ มันจะเป็นยังไง ขึ้นแล้วนะครับ นะครับ ถ้าทำงานแบบไม่มีเกจน้ำมันนี่ ผมก็หวาดเสียวนะครับ ลองเช็คดูนะครับ อันดับแรกก็เช็คฟิวส์นะครับ เช็คฟิวส์ถ้าไฟ ติดหมดนะครับ ไฟเตือนต่างๆติด เกจความร้อนขึ้น เกจน้ำมันไม่ขึ้นนี่ก็คือเกี่ยวกับสายไฟกับลูกลอยนะครับในถัง แต่ถ้าไม่ขึ้นเลยสักอย่าง ง่ายๆเลยครับ เช็คฟิวส์นะครับ ฟิวส์แต่ละตัวก็จะมี มีหน้าที่ของมันต่างกันนะครับ ทีนี้ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่ครับ เกวัดรอบ เข็มวัดรอบ หลุดนะครับ หลุดมาจากเจ้าของเก่าเขานะครับ น่าจะ พินหรืออะไรนี่แหละครับ ผมก็จะใช้ นี่ครับ กาวร้อน นะครับ บ้านผมเรียกว่ากาวร้อนนะครับ ก็จะ ติดเข้าไปนะครับ แต่ว่า ทุกท่านดูคอนโซลรถของทุกท่านนะครับ ที่อายุ ใช้งานมามากนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ให้ดูรอบๆนะครับ รถคันนี้ถือว่าซื้อมาได้สภาพดีมากนะครับ แต่ว่า ตรงถังน้ำมันเนี่ยสุดยอดเลยนะครับ อันนี้ล้างแล้วนะครับเมื่อเช้า ตอนไม่ถอดฝากระโปรงทีนี้ผมถอดฝากระโปรงแล้ว สุดยอดเลยครับรถมือสอง นะครับ ทีนี้การจะล้างนะครับ เพราะว่า บางท่านอาจเห็นคลิปผมแล้วจะไปถอดล้างนะครับ แนะนำว่า พวกนี้นะครับถูกน้ำไม่ได้นะครับ ผมลองล้างครั้งหนึ่ง รีเลย์สตาร์ท พัง 1,400 บาทนะครับ1ตัว นะครับ ฉะนั้นแล้วถ้าจะล้างพวกนี้ต้องห่อหุ้มดีๆ นะครับ เพราะว่าเขาจะเอาไว้ใต้คอนโซลเพื่อป้องกันไม่ถูกน้ำนะครับ ก็ จะเป็นคลิปเบื้องต้นนะครับที่ บอกพี่น้องนะครับ ชาว รถคูโบต้านะครับ ที่ เข็มไมล์ไม่ขึ้นนะครับ เข็มไมล์ไม่ขึ้น อันดับแรก นะครับ เราต้องดูที่ฟิวส์นะครับ ไม่ใช่เข็มไมล์สิ เกน้ำมันนะครับ <laughs> ต้องขออภัยของผมเกน้ำมันไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่าเกความร้อนขึ้น เกความร้อนขึ้น ไฟเตือนต่างๆขึ้น แต่ว่าเกน้ำมันไม่ขึ้น เช็คที่ฟิวส์แล้วไม่เกี่ยวกับฟิวส์นะครับ ดูที่สายสายไม่เป็นไร ถอดง่ายๆนะครับน็อตเบอร์8นะครับ ยกขึ้นมาเลย นะครับ เช็ค ทำเองได้ง่ายๆนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ อาจจะ พูดหลงๆ <laughs> บ้างนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ท่านใดที่เจอปัญหาอะไร พอแก้ได้ก็ช่วยกันแก้ครับ ทำเองได้ครับง่ายๆครับ ไม่ เสียค่าช่างนะครับ แล้วก็เป็นความรู้ของเราด้วยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะทำอะไรให้พี่น้องดูปัญหาอะไร นะครับ ก็จะเอามาถ่ายทอดกันนะครับ แชร์ความรู้กันครับ สามารถคอมเมนต์ เข้ามาได้นะครับ แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ